วันนี้มีเทคนิคนะครับในการ save material แล้วก็ save brush มาฝากสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับว่า save ยังไง จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเปลี่ยน texture เปลี่ยน ปรับค่าต่างๆนะครับ เริ่มด้วยอันแรกก่อน อันแรกก็คือตัว material นะครับ material ตรงนี้เปิดมาจากตรงไหน ด้านซ้ายตรงนี้มันจะมี material อยู่ ถ้าเรากดเข้ามานะครับ เขาจะโชว์เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ที่ผมย้ายอยู่เนี่ย คราวนี้สังเกตอยู่ สอง อัน อันนี้ก่อนนะครับ อันนี้คืออะไรที่ผมหมุนอยู่นะครับ อันนี้คือ preview นะครับ ปกติทั่วไปก่อนหน้านี้เวอร์ชันก่อนหน้านี้เนี่ย เขาจะโชว์เป็น sphere นะครับ ลูกบอลกลมๆ แต่เวอร์ชันนี้เขาโชว์เป็น cube หรือ cubic นะครับ เป็นแบบลักษณะสี่เหลี่ยม ให้เราหมุนดูได้ ถ้าเราสังเกตมันจะดูขาดขาดเนาะ ขาดขาดตรงนี้มันเกิดมาจากอะไร บางคนอาจจะไม่ชินตานะครับ มันอยู่ที่หัว brush alpha ของเรา อัลฟากดจากตรงนี้ขึ้นมาดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูจากตรงนี้อันหนึ่ง แล้วก็ เปิดจากตรงไหนดีอีก เปิดจากตรงนี้ข้างบนมุมขวาเนี่ย เปิดค้างไว้ก็ได้ ผมกดล็อกให้ดู ถ้าเราสังเกตเนี่ย ตัว texture alpha เนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมจริง แต่ว่ามันจะมีขอบที่มันเป็นสีดำนะครับ ขอบ alpha มันก็เลยโชว์เป็นลักษณะแบบนี้ได้ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นปกติ มันจะกลายเป็นรูปทรงกลมๆ เห็นไหมครับ รูปทรงแบบปิดสนิทแล้วกัน เออ เนี่ยสลับไปสลับมาให้ดูนะครับ คราวนี้ถัดมาอธิบายอีกเรื่องหนึ่ง ถัดมาตรงนี้คืออะไร viewport ตรงนี้คืออะไร เอาไว้ดูนะครับ ดู intensity ค่าความแรงของของ brush ที่เราเลือกอยู่ ถ้ามันเป็นศูนย์มันจะเป็นลักษณะเป็นแบนไม่เกิดอะไรขึ้น ถ้าเราเริ่มปรับเห็นไหมมันจะนูนขึ้นมา ขึ้นอยู่กับเครื่องมือนั้นๆนะครับ เช่นถ้าเราเปลี่ยน ถ้าผมเปลี่ยนเห็นไหม ลักษณะตัวสูงต่ำมันจะไม่เท่ากันตามลักษณะที่ผมเปลี่ยน มันสามารถตั้งเกินเกินร้อยได้นะครับในนี้ สุดที่ร้อยจริง เกินร้อยนั่นแปลว่าผมเกินไปเยอะเลย ถ้าผมแตะมันจะโอเวอร์มาก เห็นไหม เนี่ย อันนี้ปรับมา default เหมือนเดิมก่อน เหมือนเดิมก็คือไม่เกินร้อยนะครับ อ่ะ โอเค คราวนี้มาดูวิธีการ save นะครับ ถ้าผมเปลี่ยน texture นะ texture ตรงนี้เอง ถ้าผมเปลี่ยนเป็นรูปอื่น ปึ๊บ กดขึ้นมา สมมติว่า อะไรก็ได้นะครับ เอาเป็นลายพวกนี้ก็ได้ สังเกตเวลาถ้าผมเปลี่ยนเห็นไหม ตัว preview ตรงนี้เขาจะโชว์ เพราะว่า texture พวกนี้เป็น alpha มาให้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ เราก็สามารถเลือกแล้วก็ save ได้ เนี่ยเหมือนผมสร้างกำแพงมา เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ เออ มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ เราก็สามารถ save ได้ วิธีการ save save ยังไง เข้ามาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ material จากนั้นก็ new ขึ้นมาได้เลย เวลา new ก็จะตั้งชื่อหรือไม่ตั้งก็ได้ เอาเป็น wall แล้วกัน แล้วก็ตรงนี้เองข้างหน้าเนี่ยเราสามารถตั้งโฟลเดอร์เพิ่มได้ เช่น อ่าผมพิมพ์คำว่า my wall กดเข้าไปในนี้มันจะมี sub โผล่ขึ้นมานะครับ ไล่ปิดเนี่ย จะสังเกตว่าอันนี้มัน my ถ้าผมเลือกตัว material ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปด้วย ครับ แล้วแต่ที่เราเลือก save ไว้นะครับ คราวนี้พอเราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเรามาลอง test ก็ได้ สมมติว่าอันนี้ผมจะใช้คู่กับอะไร เช็คตรงนี้ก่อน ผมใช้คู่กับ เอ่อ Tapener นะครับ ก็สามารถ paint all ลงมาได้เลย เราก็จะได้ texture มาประมาณนี้นะครับ ถ้าผมเปลี่ยนเป็นบัตรอื่น เป็น texture อื่นอีก แล้วก็อันนี้ล็อกไว้ก็ได้นะครับ โอเค แล้วผมก็กด paint ออก เห็นไหม ผมก็จะได้ลักษณะนี้มาโดยที่ ไม่ต้องสลับไปสลับมา ผมก็เอาไว้ใช้ของผมได้เลย เหมือนอันนี้มันก็จะบวมขึ้นมานะครับ พวกนี้เราสามารถโคลนได้ โคลนปกติได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคในการ save นะครับ save material